あの日、星が降った日、それはまるで
まるで夢の景色のように
美しい眺めだった。
美しい眺めだった。
หลังจากสร้างตำนานรักที่ไม่อาจสัมผัสแต่รู้สึกได้ใน Kimi no nawa หลับตาฝันถึงชื่อเธอ
あの夏の日、あの空の上で私たちは世界の形を決定的に変えてしまったんだ。
สู่ความรักอันเปียกปอนที่มีสภาพอากาศเป็นตัวแปรใน Tenki no ko ฤดูฝัน ฉันมีเธอ และการกลับมาครั้งนี้กับความรักบทใหม่ที่แม้โชคชะตาคือไม่อาจพรากพวกเขาจากกันได้ใน Suzume no tojimari การผนึกประตูของซุซุเมะ เรื่องราวของซุซุเมะเด็กสาวที่อาศัยอยู่ในเมืองอันเงียบสงบที่โชคชะตาได้นำพาเธอไปพบกับชายหนุ่มปริศนาที่กำลังเดินทางตามหาประตูจนกระทั่งซุซุเมะได้พบกับประตูเก่าๆบานหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางซากปรักหักพังและเมื่อซุซุเมะได้เปิดประตูบานนั้นออกประตูบานอื่นทั่วญี่ปุ่นก็ได้เปิดออกมาด้วยเช่นเดียวกันนำพาทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันมาบรรจบอยู่ในที่เดียวกัน และเพื่อหยุดยั้งภัยพิบัติที่อยู่อีกฟากหนึ่งของประตูซุซุเมะจึงต้องออกเดินทางตามหาประตูและปิดผนึกมันก่อนที่มันจะสายเกินไปและเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้ใน Suzume no tojimari การผนึกประตูของซุซุเมะ อิวาโตะ ซุซุเมะเด็กสาวจากแถบชนบทที่อาศัยอยู่กับคุณป้าโดยเธอนั้นมักจะฝันเห็นอะไรแปลกๆอยู่บ่อยครั้งก่อนที่มันจะนำพาเธอไปพบกับประตูเก่าๆบานหนึ่งโดยตัวของซุซุเมะนั้นจะพากย์เสียงโดยคุณฮาระนาโนกะที่ผ่านการคัดเลือกจากอาจารย์มาโคโตะจากการออดิชั่นมากกว่า 1,700 ครั้ง
ソータさんのいない世界が私は怖いです。
ส่วนพระเอกอย่างมุนาคาตะโชตะอาจารย์มาโคโตะได้เลือกคุณมัตสึมุระโฮคุโตะสมาชิกวงสโตนมารับหน้าที่ในการให้เสียง
スズメさん、君が鍵をかけろ。頼む、俺にはもうできないんだ。
โดย Suzume no tojimari การผนึกประตูของซุซุเมะคือผลงานอนิเมะเรื่องใหม่ของมหาเทพมาโคโตะชินไคเจ้าของผลงาน Kimi no nawa และ Tenki no ko ชายผู้ที่เดินมาจากดินแดนแห่งความเงียบเหงาที่ชอบทำให้ความรักของคู่พระนางไม่อาจสมหวังได้ด้วยดีแต่ต้องพิสูจน์ด้วยระยะทางเวลาและภัยพิบัติและการกลับมาครั้งนี้ตัวของอาจารย์มาโคโตะนั้นต้องการอะไรที่แตกต่างไปจากผลงานก่อนหน้านี้อย่าง Kimi no nawa และ Tenki no ko โดยเฉพาะในด้านงานดนตรีและในเรื่องนี้ตัวของอาจารย์แก่ก็ยังคงไม่แบ่งหน้าที่ให้ใครเช่นเคยทำหน้าที่ทางการกำกับภาพบทและยังเป็นหัวหน้าผู้กำกับหลักอีกด้วยและนอกจากนี้รายละเอียดทุกๆอย่างในเรื่องล้วนต้องผ่านสายตาเขาก่อนถึงจะถูกอนุมัติซึ่งหากคิดว่านี่เยอะแล้วมันคงจะน้อยกว่าถ้าหากเราย้อนไปดูผลงานเก่าของเขาอย่างตัวของ Kimi no nawa และ Tenki no ko ที่ตัวของอาจารย์นั้นทำหน้าที่ทั้งกำกับเขียนบท storyboard ดีไซน์ภาพต่างๆแล้วก็ตัดต่อโอ้เยอะชิบหายเลยอาจารย์แบ่งหน้าที่คนอื่นบ้างก็ได้นะในส่วนของสตูดิโอนั้นก็ยังคงได้ Comic Wave Film สตูดิโอคู่บุญที่พร้อมจะมาเนรมิตทุกจินตนาการของอาจารย์มาโคโตะสู่ภาพเคลื่อนไหวงานแอนิเมชันระดับเทพและเต็มไปด้วยรายละเอียดในทุกๆเฟรมในส่วนของทีมงานก็ยังคงได้ทีมงานจากผลงานเรื่องเก่าของอาจารย์อย่าง Kimi no nawa และ Tenki no ko ไม่ว่าจะเป็นด้านงาน sound director ที่ยังคงได้คุณยามาดะฮารุมารับหน้าที่ในการดูแล ในส่วนของการกำกับงานแอนิเมชันก็ยังคงได้คุณซึกิยะเคนอิจิมาดูแลเช่นเดิมซึ่งด้วยสเกลงานที่มันใหญ่มากและเต็มไปด้วยรายละเอียดจึงทำให้หน้าที่ในการเคลียร์แอนิเมชันนั้นมีถึง 13 คนด้วยกัน ในส่วนของ character design นั้นก็ยังคงได้คุณทานากะมาซาโยชิคนเดิมพร้อมกับคุณทันจิทาคุมิที่มาทำหน้าที่ในการกำกับ art ต่างๆภายในเรื่อง ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็คือคนที่ดูแลงานดีไซน์ใน Kimi no nawa และ Tenki no ko นั่นเอง ในส่วนของเพลงประกอบภายในเรื่องก็ยังคงได้วง RADWIMPS วงประจำตัวของอาจารย์มาโคโตะมาทำเพลงให้เช่นเคยแถมยังได้คุณจิโนอุจิคาสามะผู้ที่อยู่เบื้องหลังงานดนตรีในเกมอนิเมะและภาพยนตร์ดังๆหลายต่อหลายเรื่องมาช่วยในงานดนตรีอีกด้วย โดยเพลงธีมเรื่องนั้นจะใช้ชื่อเพลงว่า Suzume ที่ขับร้องโดยคุณโทอากะนักร้องสาวที่ผ่านการออดิชั่นโดยอาจารย์มาโคโตะและคุณโยจิโร่โนดะในส่วนของ ED นั้นจะใช้ชื่อเพลงว่าคานาตะฮารุกะที่ร้องโดย RADWIMPS Suzume no tojimari การผนึกประตูของซุซุเมะอีกหนึ่งผลงานอนิเมะที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อเรื่องที่ยอดเยี่ยมงานแอนิเมชันสุดตระการตา sound ประกอบที่ถูกดีไซน์มาเป็นอย่างดี เพลงเพราะๆจาก RADWIMPS ซึ่งจากที่ผมพูดมาทั้งหมดมันคงจะน่าเสียดายมาก หากเราไม่ได้ไปดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์และสำหรับใครที่อยากยกระดับการดูไปอีกขั้นผมก็ขอแนะนำ IMAX 2D และ IMAX Laser 2D ที่จะทำให้การดูอนิเมะเรื่องนี้ไม่เหมือนกับการดูอนิเมะเรื่องไหนมาก่อน รับประกันความยอดเยี่ยมโดยการกวาดรายได้แบบถล่มทลาย หลังจากฉายในญี่ปุ่นเพียงแค่ 3 วันก็กวาดรายได้ไปถึง 1.88 พันล้านเยนหรือประมาณ 480 ล้านบาท กลายเป็นผลงานอนิเมะที่เปิดตัวได้รายได้สูงที่สุดตลอดกาล และหลังจากฉายไปเดือนกว่าๆก็สามารถทำรายได้ทะลุไปถึง 13,000 ล้านเยนหรือประมาณ 3,500 กว่าล้านบาท กลายเป็นอีกหนึ่งอนิเมะทำเงินในบ็อกซ์ออฟฟิศของประเทศญี่ปุ่น และในบ้านเราถึงแม้จะเข้าฉายช้า แต่ก็มีให้ดูกันแล้ว โดยจะเริ่มฉายในวันที่ 13 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณ และก่อนจะจบคลิปนี้กันไป ผมขอถามเพื่อนๆหน่อยครับว่านางเอกคนไหนของมาโคโตะที่โดนใจคุณมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านกันบ้างนะครับ
そうたはしくじったんだな。あなたは怖くはないのか？
ソータさんのいない世界が私は怖いです。
君の手に触れた時にだけ
忘れられるわけない。絶対に助けに行く。
あいつは自分の扱いが雑なんだよ。
あんたはなんか大事なことをしちょるような気がする。
お返し申す。
お返しします。
いってらっしゃい。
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 行ってきます。